ส่องความสวีท วิวแม็ค หวานหยดกับแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่ให้หนูแฮปปี้ไปทุกปีเลยนะคะ วิววรรณรส เปิดโหมดคลั่งรักอวยพรวันเกิด แม็กวีรคณิต หวานหยดกับแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่ให้หนูแฮปปี้ไปทุกปีเลยนะคะ หวานฉ่ำหวานไม่มีแผ่วจริงๆสำหรับคู่รักคู่ใหม่ป้ายแดงและหวานแรงไม่เป็นสองรองใครอย่าง แม็กวีรคณิต และวิววรรณรสที่เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานนี้ แต่ขยันสาดโมเมนต์มาให้เหล่าคนโสดได้อิจฉาตาร้อนแบบต่อเนื่อง อย่างล่าสุด วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิววรรณรส ก็ได้เปิดโหมดคลั่งรักหนักมากด้วยซีนสวีทหวานโพสต์อวยพรวันเกิดหวานใจสุดเลิฟ โดยงานนี้สาววิวก็ได้เขียนแคปชั่นหวานหยดมดตอมเอาไว้ว่า เอช พี ดี บี เอ บี ไอ อี ขอให้ที่รักมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มในทุกๆวัน เพราะรอยยิ้มของพี่มีค่ามากสำหรับหนู ขอให้พี่ร่างกายแข็งแรงเพื่อจะได้อยู่กับหนูไปนานๆ จากนี้ไปพี่จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะพี่มีหนูอยู่ข้างๆ แล้วไงเครื่องหมายตัวหนอนขอบคุณที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กันและกันนะคะ ดอกจัน you deserve the best because you're the best ดอกจัน Remember that love you still and you know I always will till the end of time my home my forever love เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่ให้หนูแฮปปี้ไปทุกปีเลยนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู ดับเบิลยู Couple งานนี้นอกจากคำอวยพรที่แฟนๆ จะส่งมาให้อย่างคับคั่งแล้วนั้น ต่างก็ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหวานมาก แถมหน้าตาของทั้งคู่ก็ยังเหมือนกันสุดๆ